สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ช่องอ้ายโจมาแล้วครับพี่น้องครับ อยู่กับถิ่นผู้ไทยครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งชมบรรยากาศของน้ำตกเจ็ดสีครับ ของประจำหมู่บ้านของเฮาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโจกับสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ น้ำตกมันเป็นงามๆอยู่บ่ น้ำตกประจำหมู่บ้านพี่น้องครับ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่พี่น้องครับ อันนี้ก็สิว่าเบิ่งบรรยากาศของ บ้านๆเฮาพี่น้อง หกจังน้อยพี่น้องเลย มีคนมาทำความสะอาดด้วยตัดหญ้า เดี๋ยวบ่าวโจสิพาไปเบิ่งบรรยากาศของน้ำตกเจ็ดสี ที่พี่น้องอันมีเคยเห็นประจำหมู่บ้านอันกลุ่มขี้ย่างเฮาครับพี่น้องครับ บรรยากาศป่าไม้ครับ บรรยากาศฝน ฝนครึ้มครับ ฟ้าครึ้มฝนตก ฤดูกาลของฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ก็เสียงน้ำตกครับ บรรยากาศ น้ำตกเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แหล่งธรรมชาติของบ้าน ขุมขี้ย่างพี่น้อง สถานที่ที่เด็กน้อยมาดิ้นน้ำตัวเขามาหากินครับพี่น้องครับ บ่าวโจขออนุญาตเว้าผู้ไทยเด้อพี่น้องเออ ก็เลยฟังมีเขาเจอกัน เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง น้ำก็แห้งพี่น้องเลยเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแห้ง บ่าวโจก็เชื่อเบิ่งบรรยากาศของน้ำตก น้ำก็แห้งครับพี่น้องครับฝน ตกเมื่อวานนี้ครับเริ่มเมื่อคืนนี้ โอ้ยสิห้ามไปได้อยู่แบบนี้ น้ำก็แห้งครับพี่น้องครับ นี่บ่าวโจรัดแต่มองกัน น้ำมันไหลครับพี่น้องครับ น้ำคอยใครอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ น้ำก็แห้งจน ท่วม พื้นที่ยางครับพี่น้องครับ ก็ เรือฟังมีเขาเจอภาษาผู้ไทยก็เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง บ่โจก็มักธรรมชาติพี่น้องเลย เห็นธรรมชาติเราเนี่ยท่ายเบิ่งเพื่อพี่น้องได้เบิ่ง บ่โจก็ย่านหมื่น โอ้ย น้ำก็แห้งหลาย เบิ่ง บ่โจก็จักสิไปเลยวันนี้กะ <coughs> เลาะไปแถวนี้ละ โอ้ย เพื่อจะมาก็มาได้พี่น้องครับ ติดต่อบ่โจได้เพื่อจะมาเบิ่งอันน้ำตกเรือบรรยากาศนั่งกินข้าวธรรมดาเฮา ธรรมชาติ เดี๋ยวบ่าวโจหาทางไปมองที่มัน ที่มีมือครับพี่น้อง ทางกับไปเนี้ยพี่น้องเลย ย่านมือนอยู่พี่น้อง ทางกะ บ่โจเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเลยน้ำมันเลยแห้ง เดี๋ยวหาทางไปมองที่มัน มีมือนพี่น้อง อืม บ่โจก็จะหาเบิ้งมองงามๆครับพี่น้องครับหาค่ายมองงามๆเมื่อเบิ้ง เริ่มเขาเจอภาษาผู้ไทยก็ เบิ้งบรรยากาศเนาะพี่น้อง บ่โจก็จะซื้อเนื้อมาจุอยู่นี่อยู่พี่น้องเลยบรรยากาศมันดีโพด ซื้อเนื้อมาจุ กับบรรยากาศอันสวยงามเฮา เดี๋ยวเบิ้งคือพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคือ งามวะพี่น้อง เดี๋ยวว่าโจสิพานั่งกินข้าวชิวๆกับน้ำตกบรรยากาศของหมู่บ้าน เพื่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน เดี๋ยวหลังๆว่าโจสิซื้อเนื้อมา ก้อย กินแซ่บๆพี่น้องเลย ก็บรรยากาศน้ำตกเขา น้ำแห้งพี่น้องเลย โอ้ยทางกับไปเนี้ย บ้าโจก็ขออนุญาตเว้าภาษาผู้ไทยพี่น้องเลย เป็นภาษาประจำหมู่บ้านของบ้าวโจ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมองงามๆพี่น้อง บ้าวโจสิลงได้อยู่บ่ น้ำก็แห้งโพด โอ้ย หาไม้ก่อนพี่น้องเลย ทุลักทุเล น้ำเลิกอยู่บ่เนาะ ไปทางพุ่นดีกว่า บรรยากาศงามๆพี่น้องเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งมองงามพี่น้องน้ำไหลแห้งๆ เดี๋ยวหามักจับกันพี่น้องไงยันเหมือน ก็บรรยากาศน้ำตกของประจำหมู่บ้านเฮา เดี๋ยวบ้าโจซื้อเนื้อมาจุแถวนี้ละ ฝนก็ลิ่นแล้วพี่น้องเลย ก็เลย ไม่เคยเห็นกันเดี๋ยวบ้าโจสิพามาเบิ่งนี่น้ำตกบรรยากาศ ของประจำหมู่บ้าน น้ำก็แห้งพี่น้องเลย แห้งหลาย เล็กน้อยกับสิมาดินนี่ละพี่น้องเอ้ย น้ำตก นี่บรรยากาศฝนลิ่นๆครับพี่น้องครับฝนก็มาแล้ว ฝนก็ตก บรรยากาศลิ่น ฝนตกลิ่นๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่าวโจกัน บรรยากาศเย็นๆสบายๆพี่น้องเอ้ย น้ำตกก็มีได้แค่นี้ครับพี่น้องครับยาวจะไปฮอดพุ้นครับพี่น้องครับ อ้ายโจก็ไปไม่ได้พี่น้องน้ำมันไหลโพด ถ้าน้ำลดเนี่ยว่าอ้ายโจสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ น้ำมันแห้งโพด ย่านมืนพี่น้องเลยย่านมืนล้ม กูจะเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับ อ้ายโจก็ ขอ หยุดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ช่องครับพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องครับ